มันทำให้ กลับกลายว่าเสียบไปเสียบมากลับกลายว่าผมได้เสียงที่ออกมาครบทุกย่าน เฉพาะเสียงกลางนะครับ มันได้เสียง ออกมาทุกย่านเสียง เนี่ยกลับกลายว่า ช่อง R ไอช่อง R ผมไม่เอาเลยทีนี้ ช่อง R มันมีแต่เสียงบางๆ เสียงก็ร้องมีครบมีอยู่แต่บางย่านมันไม่มี ผมก็เลยเลือกเอา ช่อง L อย่างเดียว ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆจะเป็นแบบกันหรือเปล่า ผมลองปีสองยี่ห้อแล้วสองตัวแล้วเป็นเหมือนกันเลยครับ ลองให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะเผื่อจะได้ย่านเสียงที่มันออกมาครบ ผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิป อธิบายให้กันฟังด้วยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิค แบบงมเข็มในมหาสมุทร ลองเสียบดูลองถอดดูลอง ไล่สายดูว่าเอ๊ะเป็นกับอะไรที่ไหนได้ครับเนี่ยครับมัน ช่อง R เนี่ยของปี มันให้เสียงออกไม่ครบ ไม่รู้เขาทำมายังไงนะครับ แต่ช่อง L กลับกลายว่าเสียงออกมาครบ ให้ลองจูนกับเพลง ของเพลงลูกทุ่งช้าๆที่มีเอฟเฟกต์กลองทอมที่เขาตีคลอกับเพลงอะครับปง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 ที่ว่ามันอยู่ลึกๆเสียงมันคลอออกมาลึกๆต้องตั้งใจฟังดีๆครับมันจะมี หูต้องฟังดีๆนะครับ พวกต่ายอรไทยก็ได้เพลงช้าๆครับมันจะมีพวกเอฟเฟกต์กลองทอม ไม่แนะนำให้จูนกับเพลงดนตรีสดนะครับ ให้จูนกับเพลงดนตรีที่เขาอัดมากับแผ่นนะ ต่ายอรไทยอะครับลองดูครับ ผมลองดึงสายแล้วก็เสียบสายฟังดูมันใช่จริงๆเว้ย ที่ช่อง L นี้มันน่าเอากว่าช่อง R ครับ คนไหนที่จะเลือกเอา ช่องของปีไปต่อ ไปแยกสัญญาณออกเข้า power สัก2ตัว3ตัวอย่างเงี้ยคือว่า มันต้องใช้ช่องเดียวถึงจะพอ ถึงจะต่อเข้า power ได้ คือใช้2สายก็ได้นะใช้2นี้ก็ได้แต่ว่า มันเปล่าประโยชน์ครับมันไม่มีเสียงไอ้ครบเลยเนี่ยช่อง R ถ้าเป็นไปได้ให้เพื่อนเราเอาแค่ช่องเดียวดู ลำโพงทุกลำโพงมันจะได้เสียงครบทุกย่านเลยครับ ช่อง R นี้เขาทำมาเพื่อให้เสียงมันครบสมบูรณ์แบบยังไงผมไม่รู้นะ แต่ว่าผมเลือกเอาช่อง L มันออกมาเสียงมันดีกว่า แนวลูกโป๊ะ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 อะไรประมาณนี้มันชัดนะ มันเด่นดีครับ ลองให้ทุกคนทำดูถ้าเสียงดียังไงคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ โอเคครับ
คันใส่เฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกระดอกกระเดีย ก็สร้างบ่สุขหลังใส่จักบาทในนะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลีตอนนี้เพิ่นอยู่ไส ต่างประเทศบ่พี่สุขใส่กันคือจังไม่ดีโลดได้บ่ ลมหนาวพัดฟ้าตีหัวใจอายห่าง